มาละ
ตัวอะไรดีเนี่ย
นี่ทึ่มประเดิมใช่ไหม
หนุ่มเจแปนดีกว่า
จาโรโกะปรับใหม่ก็น่าจะสนใจ
ไอ้หวีผมสีเขียวอย่างโกง
อืม
หวีผมสีเขียวไม่ได้โกงพี่มันแค่บอกว่าเครื่องไหนถูกปิดแค่นั้นเอง
ห้ามเข็มแดงใช่ปะ
ใช่ห้ามเก็บแดง
ห้ามเข็มแดง
ห้ามกอง
ห้ามไฟฉาย <laughs> ยกเว้นฆาตกรอยากจะโอเคเอาไปก็ได้
ยกเว้นไปเปิดหีบเจอ
ใช่ไหม แบบตอนนั้นน่ะโอเคเอาไปก็ได้วิ่งคู่ปี้ปอปี้ปออยู่ <laughs> ถ้าจะเล่นฆาตกรตอนนี้พี่ก็เล่นอยู่ตัวเดียวแหละ กูฝึกหัดอยู่
ด็อกเตอร์เหรอ
ไม่ใช่ด็อกเตอร์
ใคร
ด็อกเตอร์เล่นเป็นอยู่แล้ว
อย่าแค่
เอาก็ถ้าเก็บปกติก็ส่วนใหญ่ก็ได้เยอะนะ
<laughs> เซียน
แต่ว่ายังช็อตเซียนเท่าไหร่ แต่ก็เริ่มช็อตดักได้อยู่ช็อตดักแล้วก็วิ่งไปตีอ่ะอืม
หมูเปล่า
ได้อยู่
อืม
ฮะ
หมู
อะไร
หมูเปล่า
โห ก็ไม่ได้ปิงตีหรอวะ
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสัญญาณ
อย่าง นี่ก็บอกดีอย่างน้อยปิงผมก็ทำคนผวานะพี่
อยากโดน ทำพี่เจ็บได้
ผวาดิตัวบาปขนาดนั้นมึงทุบ ทุบยังไงอะไม้ห่างไม้แค่นั้นตัวกูห่างไปประมาณ1 เมตรมึงทุบถึงได้ยังไง
ไม้100 เมตรเนี่ย
ไอ้ ฟาดได้อย่างไรนี่ โคตรโกงอะโอนิปิง นิเบกา
ไปเปลี่ยน กล่องอะไรวะเปลี่ยน
ถึงไม่เป็นไรหรอกลิเทียมเป็นฆาตกรเราไม่ซีเรียส
โอ้ไม้สองโมลิ
ถ้าเอาเฟืองแดงมาก็โยนทิ้งเอาแค่นั้นแหละ
เพราะว่า
คงคือ
อืม เฟื่องแดงเอามาก็คือใช้ให้เสีย ไม่งั้นก็โยนทิ้งแค่นั้นแหละ
ใช้ให้เสียหรือไม่ก็เปิดมาแล้วก็กด R โยนทิ้งไปเลย
ไม่งั้นคุณจะถูก
เออหรือไปวางกล่องเครื่องมือทิ้ง
ตีตาว่าคนขี้โกง
เฮ้ยเวสเกอร์ เวสเกอร์ใครเล่นเล่นเลย
มิสเตอร์
อืมไอ้ใครเมนเวสเกอร์วะ
ไม่รู้ไม่ได้มีละ
ไปบูลลี่หน่อยดิ
ไม่ได้มีละใช้ตัวอะไรไม่รู้
อืมพุ่งไว
ไม่รู้อ่ะใครจุติแม่งจุติ8จุติ 9
อืม ตัวอะไรไม่รู้
อู้
อือหือ
โอ้ยเหี้ยอยู่นะ
หูด่านนี้ฮู้ฮู้
เวสเกอร์ไม่ชอบปะด่านแบบนี้
ด่านนี้
โอ้โหกูอย่างชอบเลยพี่
ได้แล้ว
เหรอ
ด่านหานี่เนี่ย
กล่องเทา
ชอบเหรอ
ชอบดี พุ่งลายเป็นๆอ่ะพี่พุ่งได้อะพุ่งง่ายด้วยอ่ะ
เจอเร็วจัง
อะไรเสื้อแดงอะอะไรเสื้อแดงอะ
แปล
ยังไม่ชินเลยว่ะมันเล่นตัวผู้ชายแล้วแม่งหลังใหญ่อะกล้องบังกล้องอะ
ว่าแคลร์ทำไมวิ่งตามเลยเนี่ย
ก็วิ่งหนีมา
ไอ้หันมาเจอแคลร์วิ่งตามมันก็เครียดเลย เหี้ยตอนแรกแกลโดนไล่แล้วกูหันกลับมาว่าเคยที่ใครเสียงใครวิ่ง
หายตัว
ไม่ผลัดไงไม่ผลัด เยอะ
ไม้ผัดจริงๆด้วย
จ้า ไม่ผลัดไม่ผลัดไม่ผลัด เอ้ยเฮียชิบหายแล้วผิดทางสวยสวยอีกอ่าอู้
อ่าเรียบร้อย โอ้
เหวี่ยง
มุดเข้า
ยแกล้งเด็ก
ไปเ
กำแพง
อ๋อ
ลย
แล้วมันมาอยู่ข้างล่างแล้วนะ
เออ โดดลงหน้าต่างมึงเงี้ยแล้วแม่งเป็นห้องวีอะทางลงเลยอะ แล้วพี่เกียร์แม่งพุ่งปาผมยัดกำแพงห้องวีอะ
เหวี่ยง เหวี่ยงลงไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
เอ้ย
ไปไหนอะ
นิ้วนิ้วหยุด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 
เออ เร็วเร็วเร็วรีบทำอะไรรีบทำแล้วทำไมลิทึมไม่มีไฟอ่ะ
ก็นั่นแหละถึงงงไงว่าทำไมที่ไม่มีไฟอะผมมองอยู่นี่แหละ
หายตัว
เนี่ยไฟหน้ารถบอด
เปิร์กเหรอ โอ้ยเฮียเฮ้ยตัวพี่ไม่จมไปอยู่ในแขนลิทึมแล้วอ่ะ
ผมหายตัวยังไงล่ะพี่
ทำไมมันไม่เห็น
หายตัวอะไรกูเห็นทั้งเกมอ่ะตัวอะไร
อืม
นั่นน่ะเดินไปไหนอ่ะ
ตูดูดูดก็ไม่ใช่
เออ
ถ้าฉีดนี่เขาเห็นใช่ปะ
ตัวอะไรผิด
ขี่ไปเถอะ
ไม่
มันใช้ได้กี่
ดีดี
อะไรหลอกไปอะไร
ครั้งนะสองครั้งวะ
อืมเอาไปใช้ได้สองครั้งต่อหนึ่งอัน
อืม แล้วกูเทรดพี่กูลงมาก่อนแค่นั้นแหละ
อืมบังไม่ได้มันยังเดินไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไป
โอ้เฮียยังสารู้อีก
ตอนตีพี่เมียวพี่
เฮ้ยจังหวะนี้แหละพี่จังหวะนี้แหละ
เห็นเสื้อไหมเลย
ในขณะนั้นเอง
ให้ทำอะไรวะ
อ๋อ
นู่นไหนในป่าเวกเกอร์เขาชอบตีเบก้าเนี่ย
คนนี้ก่อนเลยคนเนี้ย
ทำไมหมดพอดีเลยวะเนี่ย หาเครื่องปั่นดีกว่า
คนนี้ก่อนเล ย กระแทก
บอกแล้วเวฟด่านเนี่ยกูเลยอยากชอบเลย มันพุ่งง่ายอ่ะ
<laughs>
อืม
พุ่งง่ายที่บล็อกไอ้ที่ฟาดเยอะอะ
อ๋อคือมันล็อกทางเดินใช่ปะ
เออ
หน้าต่างมันเยอะ
คือข้อแค่ขออย่างเดียวคืออย่าพุ่งพลาดอะ
ปึ๊บโอเคโหลดข่าว
เห็นกูแล้ว อุ้ยไม่มีที่ให้หลบเลย
มีช่วยอะไรไหม
ก็ล้มกันรัวๆ
เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม้ก็ไม่มีหน้าต่างก็ไม่มี
แฟนเลดฟิว
ชิบหายแล้วอยู่ไกลด้วย
มีช่วยเพชรได้ไหม ต้องช่วย
กำลังไป เฟสสองไปก่อนนะพี่
เออ เอ้ยทำไมคุณเพชรโดนฟรีเฟดอ่ะ
ไม่ได้อะมันยังไม่ช่วยกันสักทีอะ
<laughs>
ไม่เห็นจริงเหรอพี่นี่จะย้อนกลับไปอีก
โอ้เพิ่งเข้าห้องกลางครั้งแรกของชีวิต
ไอ้เหี้ยแม่งหน้าต่างอยู่เหี้ยมากเลย
อุ้ยเหี้ยไม่โดนได้ไง
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนคือไม่โดนดิ
อ่าพี่
ไม่ได้สักเครื่องแล้วเนี่ย
อะไร หลง ไม่โดน
นี่ไงอะไร
ไม่มีอะไรไว้หิวเลย
แตะเครื่องไปแล้วใช่ไหม แตะเครื่องไปแล้ว
อ๋อมันมีไอ้นี่ อยู่ ไอ้ ตีแล้วไอ้เนี่ยของอะไรนะ ของอะไรที่ผมเคยบอกอะ
อะไรพี่
ไอ้ทือเครื่องที่ว่าไม่มีนั่นนะไม่มีไฟอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
คีโมนะกูว่าแล้วมันมี
<laughs>
อืม
ไปก่อนเลยคนคนนี้ไปก่อนเลย
ปั่นเครื่องไม่ได้เลย
ฟันยังไงก่อนหิวกันยังไม่ได้เลย
ต้องมาจับต้องมาแตะเครื่องเหลืองก่อนนะไม่งั้นไม่มีไฟนะ
นั่ง
ไม่ได้เทิมร้องหนนะไปแตะเครื่องเหลืองก่อน
โย ฮะ
อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
หึ อะไร
ไปไปไปพี่ไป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 วิ่งไปวิ่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โคตรเท่โคตรเท่เลย
ทำไม
เจอกันเครื่องเหลืองเจอกันเครื่องเหลือง เฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
ดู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 
ตัวกูงอเนี่ย
เหี้ยโคตรเท่เลย
อะไรอ่ะ
ไปดูไปดูดู
เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยมาดิมาดิ
ดูดู
เฮ้ยอยู่เครื่องเหลืองเนี่ยมาดิ
เครื่องเหลืองแม่งเหลืองหมดเลยเนี่ย
เออ
เหลืองอันเดียวแหละดิวที่ค้างอ่ะ
อ๋อใช่ป่ะตรงนู้นป่ะ
อันเดียวตรงนู้นอ่ะเนี่
โคตรเท่โคตร
ได้
ยไป
ปั่น
เท่
ไปไปไป
เครื่องนี้
ไอ้ดูดูเขาเยี่ยเลย
ไปดูไปดู
เขาจะหลอกเราไปตายเปล่า
เฮ้ยดูชีสเปอร์
เหี้ยโคตรเท่โคตรเท่
ชีสเปอร์
เนี่ยไหนวะ
ไหนอะเขาอยู่กับลิทึมเนี่ย
นี่ไง
เออ
เฮ้ยเหี้ย
เห็นไหม
เฮ้ยตัวแอน
ดิวชีส
สวย
เท่
เปอร์
เยอะที่เลย
เหี้ย
สเปรย์ดิ
แคปเลย
เกมดี
เกมดีเหี้ยตีกู
เหี้ยสุดยอดเกมว่ะ
เหวี่ยงไปก่อน
หายยัง
เฮ้ยกระเด็นไปนู่นเลย
เลย
เออหายแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้วบาย
เกมดีเหี้ย
โอ้ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กลับมาปะ เกมด
เกมดี
ี
เหี้ยของจริงแล้วก็เท่เลยว่ะไอ้เหี้ยอย่างชอบ
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย
ฝั่งนู้นนะพี่
กูงงเลยอะไรมาแล้วไหนไม่ตัวกูงอย
เอ้ยเหี้ยไม่งไง ถึงด้วย
อืมถึง
พับเลย โดดเลย แล้วก็โดนเลย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย
แล้วก็โดดเลย
อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยแม่งยังโดนอีกคุย
แล้วก็โดนอุ้มเลย
บอกแล้วนิวด่านเนี่ยมันดีเป็นเกิด มันเรียบหลบเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกเว้ย
ดัน
ง่ายด้วย
แม่งโดนอย่างง่าย
ไปเบสอยู่ห้องน้ำ
จ้ะ
ห้องน้ำมีเยอะมากมั้ง
ยอมตาย
เห็นจริงดิ เห็นจริงดิ
พี่วิ่ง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 พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
วิ่ง
ตันตันตัน
ทำเหี้ยเราพี่เอา
เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้โดนเหรอ
โดนดิมันโดนก่อนเข้า
อ๋อ มึงเปิดตู้กูเถอะ
ต่อแล้วพี่
เออเก็บสี่
ไอ้เหี้ย
ไม่โดน
หมี
ไฟแม่งจะส่อง
ได้ไงอะ
เกียว
หน้าพี่อยู่แล้วพี่จะวิ่งไปหาอีก
ไม่ทันเหรอเมื่อกี้
ได้ไม่ทันพี่
โอ้
ผมเอามือฟาดตูดพี่ไปดีเมื่อกี้
เหรอ
จริง
เอากูไปลงท่อ
ไปสวรรค์
เหี้ยกรีดอย่างดังนี้
ไปเป็นต่อนิวเสร็จ
เฮ้ยท่อก็เกิดใกล้ๆด้วย
ได้หมด
เนี่ยบอกแล้วให้พาพี่ไปลงท่อ
งดเชื่อ
ไม่เอาจริงนะพี่แอบอ่ะ พี่ลอดท่อเลย ท่อโคตรใกล้
ไอ้เหี้ยแต่ตัวงอเลยพี่นะ